เออมันเหมือนนะเว้ยสปีดโบ๊ทดูดิแบบชิวๆนะครับริมทะเลนะโอเคแล้วก็จะมาดูในเมืองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเฮ้ยปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันหน่อยครับพี่ เอส Shop ร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมาก มีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วย เริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นเองของดีๆ รอท่านอยู่ สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Mega Mansion Tycoon นะครับผมวันนี้มันมีอัปเดตใหม่เว้ยก็คือมันมีเจ็ตสกีนะครับผมกับสปีดโบ๊ทนะครับผมซึ่งสปีดโบ๊ทกับเจ็ตสกีนี่มันจะอยู่ beach house นะครับผมเป็นบ้านริมทะเลของเรานั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะได้เจ็ตสกีนะครับผมมันจะอยู่ beach house นะครับผมก็คือหลังนี้นะครับผม beach house เราต้องสร้าง Mega Mansion ให้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับผมก็คือหลังนี้นะใช้งบประมาณเกือบ ยี่สิบ เอ็ม หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะนี่ก็จะเป็นบ้านที่ผมสร้างใน อี พี แรกนะครับผมนะ ก็ต้องสร้างบ้านหลังแรกให้เสร็จก่อนนะโอเค แล้วก็สร้าง beach house แล้วก็มันจะสร้างเรือได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ beach house กันเลย เพื่อไปดูเรือของเรานั่นเองเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็เก็บเงินก่อนแล้วก็สร้าง beach house ของเราให้เสร็จเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ต้องเสร็จก็ได้มั้งก็ก็มาถึงก็มันน่าจะอัพเรือได้ด้วยแหละเออก็สร้างไปตามลำดับแต่อันนี้เรือมันอัปเดตมาใหม่ไงอันนี้พอดีผมสร้างเสร็จไว้อยู่แล้วนะ แล้วก็มีคนถามว่ามันหาเงินยังไงครับพี่โหมดนี้ผมไม่รู้นะผมก็เปิดเข้ามาผมก็ ผมก็เอายืนไปเฉยๆอ่ะ ยี่สิบนาทีก็มาดูครั้งหนึ่งมันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะ โอเคประมาณนั้นแหละเก็บเงินไม่ยากนะครับโหมดเนี่ย นี่ไงเรือของเรา เรือของเราอันนี้เป็นท่าเทียบเรือก่อนนะ มาดูเจ็ตสกีกับสปีดโบ๊ทของเราจะเป็นยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำท่วมเลยเหรอเมื่อกี้ใจเย็นๆทุกคนเห็นมันผมเห็นไหมเมื่อกี้อะไรวะ นี่ท่าเรือของเรา ทำไมมันมืดอย่างนี้นะโอ้โหใช้เงินน่าจะเยอะนะดู อันนี้เป็นเจ็ตสกีนะเดี๋ยวเราค่อยกดเดี๋ยวเราสร้างให้เสร็จก่อนติดหลอดฟงหลอดไฟนะให้สว่าง บรรยากาศตอนนี้น่าจะใกล้จะเช้าหรือเปล่าในเกมอือเจ็ตสกีกับกับสปีดโบ๊ทเป็นสปีดโบ๊ท สี่ เอ็ม เลยเหรอโอ้โหใช้เงินเยอะมากเลยนะ โอเคเราก็สร้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงเกมก่อนเลยมันไม่มีเสียงเกมมันดูไม่เร้าใจโอเคแล้วก็อัพไป อัพไปอัพไปเรื่อยๆอันนี้น่าจะเป็นที่นั่งพักพิงริมทะเลเย็ดเข้ที่นั่งพักพิงริมทะเลว่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยแบบเนี้ยที่อัพมาใหม่นะ อย่างได้เลยโอเคมีทีวงทีวีนะท่านผู้ชมเราสามารถเปิดทีวีได้นะเว้ยโดยการกด F เป็นรายการอะไรวะเนี่ยกด F ปิดดีกว่า ไม่มีอะไรให้ดูนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้มีอะไรให้อัพน่าจะติดไฟนะหลอดละแสนเก้าเลยทีเดียวหลอดไฟบ้าเลยโคตรแพงเลย แสนเก้าเลยอันนี้ก็หลอดไฟอีกนะแสนห้านะเนี่ย ผมหมดไปกี่ เอ็ม แล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้ น่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวมาติดหลอดไฟแล้วด้านนี้อีกก่อนโอ้โห บ้านริมทะเล บอกเลยวิวโคตรสวยนะบอกเลยวิวโคตรสวยบ้านริมทะเลหลังเนี้ยแล้วก็จะมีเมืองนะผมยังไม่เคยเข้าเมืองเลย เดี๋ยวดูเรือเสร็จเดี๋ยวผมจะพาเข้าเมืองว่ามันมีอะไรนะ อันนี้เป็นเจ็ตสกีนะโอ้โหเราสามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละมันมันจะเปลี่ยนได้ในเมื่อเราขึ้นนะประมาณนั้นขึ้นไป ยานพาหนะอันนั้นโอเคสมมติผมจะขึ้นเจ็ตสกีนะน่าจะเปลี่ยนสีได้บนนี้เลยใช่ไหมไม่ได้ดิไม่เหมือนรถเลยอะน่าจะเปลี่ยนไม่ได้เว้ยมันเปลี่ยนไม่ได้เฉยเลยงงมาก นี่เจ็ตสกีของเรานะครับผมไปขี่ริมทะเลนี่ดูมันขับดิแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้มือจับเลยเวน <laughs> เอ้ยมันแรงอยู่นะเจ็ตสกี ทำไมมือมันไม่จับอ่ะมันเป็นรถบังคับปะเนี่ย เดี๋ยวเรามาขี่สปีดโบ๊ทเราต่อจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวลงมาก่อนขึ้นขึ้นข้ามขึ้นเลย กด E นะครับผมเดี๋ยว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 กด E เออโอเคนึกว่าจะไม่ขึ้นละ อ๋อสปีดโบ๊ทเออมันเหมือนนะเว้ยสปีดโบ๊ทดูดิแบบชิวๆนะครับริมทะเลนะเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนข้างหน้าจะมีเรือยอชต์หรือเปล่าเป็นแค่เงาเฉยๆเลย <laughs> ไอ้นี่เป็นเกาะอะไรนะ ไอ้นี่เกาะอะไรเนี่ยขับมาเกาะก็ได้นะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ไม่ยังไม่เคยเห็นเลยว่ะ เดี๋ยวลงมาดูดิมันคืออะไรวะ เฮ้ยมีดนตรงดนตรีด้วยว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมเกาะชิวๆหรือเปล่า เฮ้ยมีถ้ำด้วยว่ะ คืออะไรเฮ้ยเองเป็นใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเองเป็นใครเนี่ย อะไรวะทำไมมันดูวิววิวยังไงไม่รู้ โอเคเรากลับบ้านเราดีกว่าเดี๋ยวเราขับเรือกลับเหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งผิดที่ว่ะ เออโอเคเรือสปีดโบ๊ทของเราเร็วอยู่นะเร็ว ผมใช้อัพตรงนี้ทั้งหมดหมดหลาย เอ็ม อยู่นะถ้าใครยังไม่มีตังก็อัพเรือซื้อเรือก่อนก็ได้นะ แต่ที่ผมมีมีตังในเกมไงผมก็เลยจัดสมดเลย ขี่เจ็ตสกีสักรอบดิมันไส้ปะ มันทำอะไรได้วะกด F กดอะไรไม่มีอะไรนะนี่ drift เอียก drift ได้ปะโอ้ยเดินตกน้ำ <laughs> โอ้โหเวรกรรมเดี๋ยวผมไปเข้าเมืองดีกว่าว่าในเมืองมีอะไรนะเออเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย อี พี ที่แล้วที่ที่ผมทำคลิปไปเนี่ยอันนี้มันจะสร้างได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ Beach House นี่มีคนสงสัยมันก็ผมก็สงสัย พอมันอัปเดตเรือมามันจะสร้างได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็น่าจะหมดแล้วแหละก็รอรออัปเดตผมว่าน่าจะมีบ้านใหม่อยู่นะเดี๋ยวรอดู ไม่แน่อาจจะมีมาเดี๋ยวเราจะขี่รถเข้าเมืองกัน โดยรถผมมีทุกคันแล้วนะยกเว้นคันที่เติมเอาเว้ย <laughs> พวกโรลส์รอยอะไรนี่ผมไม่ซื้อ <laughs> ไม่อันนี้มันเติมเอาเลยวะเนี่ยเออใช่ไหม นะเติมเอาผมจะเอาอะไรไปดีกว่าเอา Lamborghini ไปดีกว่าผมชอบมากเลย อยู่ไหนวะนี่ Lamborghini ของเรา เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ โอ้ Lamborghini ท่อดูดัน ไปเดี๋ยวเปลี่ยนสี Lamborghini เป็นสีเขียวเด้อสีน้ำตาล Lamborghini สีน้ำตาลเด้อโคตรเท่มันออกทองทอง มาเข้าเมืองกันว่ามันมีอะไรผมก็สงสัยเหมือนกันมีไฟแดงผมว่าอนาคตถ้าอัปเดตนี่นะจะสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีอะไรวะผมไม่เคยมาตรงนี้เลยนะกด E เพื่อลงนะแล้วจอดรถบนฟุตบาทนะจะไม่โดนตำรวจจับนะ สวัสดีพ่อค้าวันนี้ผมจะมาซื้ออะไรดี แฮมเบอร์เกอร์นะขอบคุณมากนะได้เร็วมากเลยอะ แล้วพ่อค้าแม่งยิ้มมองบนนะ ดูดประเดี๋ยว มาเดี๋ยวอ้าวรถหายเฮ้ยรถหายท่านผู้ชมโหเมื่อกี้ใจดำว่ามีคนขโมยรถผมหรือเปล่าทำไมมันรถผมหายเฉยเมื่อกี้ โอเคแล้วก็จะมาดูในเมืองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเฮ้ยปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันหน่อยครับพี่ อืมแต่รถแม่งพุ่งมากเลยอันนี้ร้านอะไรวะ เฮ้ยอันนี้ร้านอะไรวะบล็อกมอคืออะไรอ่ะ น่าจะห้างหรือเปล่า อู้ห้างริมทะเลท่านผู้ชมวิวโคตรเท่เลย เฮ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ย เอ็ม ที ที เนี่ยน่าจะศูนย์ซ่อมรถหรือเปล่าอู้ศูนย์ขายรถท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูศูนย์รถใน map Mega Mansion Tycoon ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ๋อรถข้างในนี่สวยนะ เนี่ยเราสามารถนั่งเก้าอี้ได้ปะนั่งรอรับรถนี่ศูนย์รถของเรา อันนี้เป็นบูคติหรือเปล่าวะ อันนี้เป็นเบนซ์อะไรผมจำรุ่นไม่ได้อันนี้แม็กลาเรนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอเคเราไปที่อื่นดีกว่าเออผมแนะนำนะอย่าไปยืนใกล้พี่แว่นนะเว้ยมันจะขึ้นให้เราซื้อรถนะแล้วทีนี้เมาส์เรามันจะค้างอยู่กลางเว้ย แต่นี้เราจะขยับไปไหนไม่ได้เลยผมไม่ได้ออกเกมเข้าใหม่นะเมื่อกี้ อย่าไปใกล้พี่แว่นขายรถ <laughs> เวนเกมบั๊ก เออเสียงดุดันอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสำนักข่าวหรือเปล่า สวัสดีครับ คืออะไรอะกด E ปั๊บทำไรโอ้เทรดหุ้นเว้ยยัดเคมาดิ หุ้นกำลังขึ้นเลยอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก <laughs> ขึ้นขึ้นลิฟต์ไม่ได้ทำมาทำอะไรวะ <laughs> ขึ้นไม่ได้มันมีอะไรให้ชมอีกแมปเนี่ย ไปขี่รถชมต่อเราโอ้มีลานจอดรถด้วย รู้สึกว่าดาลานจอดรถมันมีชั้นสองมาเนี่ย เฮ้ยมีทางขึ้นเฉย ขี่รถขึ้นไปรถมันจะบังคับยากๆนะนะแบบเนี้ย ดูดิแบบ โอ้โหแบบ เออเฮ้ยเราต้องเซียนห้ามชนห้ามชน ห้ามชนนะห้ามชน ห้ามชนนี่กันเลี้ยวแบบเซียนขั้นเทพ โอ้มันทำที่กระโดดมาด้วยว่ะท่านผู้ชมมานี่เราต้องกระโดดลงเรียบร้อยโอ้ลงแบบเสียวๆไปเลยให้รถทำไม เฮ้ยรถไม่มีใต้ท้องรถเหรอ <laughs> อันนี้เป็นธนาคารนะครับผมเราจะเล่นฉากบูนะครับผมเราจะเป็นจอห์นวิกนะครับ <laughs> ปล้นธนาคาร สวัสดีอยู่ไหนกันหมดเอาธนาคารอะไรวะเงียบจัง <laughs> โคตรเงียบเลยธนาคารอะไรวะ ผมโคตรชอบเสียงรถเลยมันแบบอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอหรือเปล่า <laughs> เวรกรรมมาดิ ไอ้ด้านนี้มีอะไรอ๋อเป็นสถานที่น่าจะกำลังอัปเดตหรือเปล่าเนี่ยมันยังโล่งๆอยู่ในน่าจะมีอะไรในอนาคตว่าสนามแข่งรถเว้ยผมดู ใช่ไหม หรือสนามฟุตบอลหรือสนามลู่วิ่งอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอ้พามาชมเมืองด้วยนะวันนี้ของแถมนะเดี๋ยวเราไปอยู่ที่เรือเราดีกว่าเว้ย นี่เรือกับสปีดโบ๊ทของเราก็มาจับจองก็ได้นะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจะขับซะหน่อย ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับสปีดโบ๊ทกับเจ็ตสกีของเราเฮ้ยมีบอลลูนอยู่ด้วยทางนั้นนะ โอเคนะครับผมก็มาจับจองกันได้มาขับขี่กันได้อ่าผมจะชนนี่ชนมันดี ชนเจ็ตสกีอ่ะโอเคนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ให้ขอขับนี่อีกสักรอบได้ปะมันซิ่งเหลือเกินแน่ เงี้ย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  โอเคนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วฮิวเอาขี่ขึ้นฝั่งไม่ได้วะ